ทีนี้ในอาทิตย์ที่ผ่านมาสังเกตว่าการทำงานร่วมเป็นกลุ่มของเรา มันไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร การทำงานกลุ่มเนี่ยมันคือการที่มีความเป็นน้ำหนึ่งอันใจใจเดียวกัน เราจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน รู้ถึงข้อดีและข้อเสียของเพื่อนร่วมงานของเรา แล้วก็พยายามช่วยกันแก้ไข หรือช่วยแชร์ข้อดีของเราให้เพื่อนได้รับรู้ แก้ไขข้อเสียของเพื่อนให้รับรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเปิดหนทางให้แต่ละคนออกมานั่งที่ตรงเก้าอี้นี้ เก้าอี้แดงนี้ แล้วก็เพื่อนๆช่วยกันบอกข้อเสียของคนที่มานั่งเนี่ย ทีละคนว่าเขามีข้อเสียอะไรบ้าง ใครอยากจะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ก่อน
หนูก็ได้ค่ะ
อืม อ่ะ มาเอมมา อ่ะ วี แปด
ครับก็ของปูนจะมีที่ตกใจครั้งหนึ่งก็คือตอนที่ตอนนั้นซ้อมรวมกัน ตอนที่ซ้อมรวมกันแล้วก็อยู่ดีคือเหมือนกับว่าขาดน้ำขาดหมวยมันตอนนั้นจำไม่ได้ขาดใครบ้างอะประมาณสองสามคนอะไรเงี้ยอยู่ดีคือก็กว่าทุกคนจะรวมตัวกันก็นานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเอมมาเป็นคนที่สามก็คือมีเขากับพี่เมย์นั่งอยู่แล้วก็เอมเป็นคนที่สามก็เอมก็นั่งรอนานแล้วเหมือนกันแล้วแบบคือทุกคนก็รอกันแหละแต่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเพราะเราเอมอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนิดนึงก็เลยแบบวีขึ้นมาแบบเอ้ยมันจะซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อมนะจะไปซ้อมของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตกใจเออก็แบบบางทีมันอาจจะแบบดูน่ากลัวนิดนึงแบบเอออารมณ์ร้อนตกใจครับ
พี่เขาบางอย่างคล้ายๆหนูหนูก็เลยเข้าใจแต่ตอนแรกเหมือนมีแบบ
ขายยังไงบอกมาด้วยสิ
แบบอย่างถ้าสมมติหนูเป็นคนที่ไปรอคนที่สามเนี่ยแล้วไม่แบบวันนั้นหนูเข้าใจเลยวันนั้นหนูก็โมโห เพราะว่าขนาดคือหนูอะเข้าไปคนสุดท้ายเพราะหนูอะเออทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำคือหนูอะตอนนั้นหนูก็ช้าด้วย แต่ว่าพอหนูเข้าไปแล้วพอทุกคนยืนปุ๊บไม่มีไมค์ไม่ถือไมค์ถือไมค์บ้างบางคนอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบอ้าวรู้เปล่าต้องซ้อมเพลงธีมอะไรอย่างเงี้ยไมค์ก็ไม่ถือแล้วยิ่งคือหนูอะเห็นแค่ไมค์อย่างเดียวหนูยังโมโหเลยในขณะที่พี่เอ็มแบบลอยตั้งนานแล้วอะถ้าหนูเป็นคนลอยตั้งนานแล้วเห็นไม่ถือไมค์อีกรองเท้าก็ไม่ใส่อีกหนูก็จะแบบเราจะทำท่าเป็นจริงจังกันทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเข้าใจเลยว่าโมโหเพราะอะไรแต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้ที่พี่เขาไม่หนูบอกพี่เขาไปว่าเออพี่เอ็มมีอะไรก็คือเราเข้ามาปกติเราจะแจมกันทุกคน แต่พี่เอ็มก่อนหน้านี้จะแบบ
นิ่ง
ใช่หนูก็บอกเออพี่เอ็มเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันดีจะได้สนิทกันอะไรอย่างงี้คือตอนนี้พี่เขาก็โอเคแล้ว ก็เลยตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
วีต่อไป สิบเอ็ด อ่ะ ไล่จาก วี สิบสอง มา
น้ำก็เป็นคนแบบใจร้อนเหมือนกัน เป็นคนแบบเหมือนกับตัดสินแบบใจร้อนแต่จริงๆเขาไม่มีอะไรนะเขาจะแบบพูดแบบเป็นคนปากไวอะค่ะ
ใจร้อน
พูดมาก่อน แล้วแบบแบบแล้วเราก็รู้นะว่าเขาไม่ได้หมายความบางทีแบบพูดอะไรเงี้ยแต่เอ็มไม่เคยเอ็มกับน้ำน้ำไม่เคยพูดอะไรให้เอ็มแบบไม่พอใจ แต่ว่าบางทีเขาก็แบบใจร้อนไปหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะแสดงสีหน้าเร็วไปหน่อยกับเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบเออใจเย็นๆเหมือนกัน <laughs> ใจเย็นๆค่ะแค่นี้แหละ
วีคนี้ชื่อเพลงของฉันฝันของเรา
เออ
เพลงของฉันนี่คือฉันเนี่ยที่นี้คือใครคือแม่เพลงของแม่
อืม
ที่แม่ชอบที่แม่โปรดเนี่ยแหละ อยากจะให้ลูกร้อง
อืม
แล้วฝันของเราก็คือก็คือลูกที่อยู่บนเวทีเนี่ย มันเป็นความฝันของลูกที่ได้ยืนอยู่บนเวที อยากจะให้ลูกร้องเพลงนี้เพลงที่แม่ชอบ
คนแรกที่จะได้โจทย์ก็คือ วี สิบสอง
ฮะ
เอม
เป็นยังไงบ้างคะลูก ใจมากเลยอยู่ในนั้นอยากคุยใช่ไหมลูกวันนี้แบบคุณแม่ก็ได้เลือกเพลงให้ลูกอะนะคะชื่อเพลงวิมานดินของพี่ตู่นันทิดาน้องเอ็มก็รู้ว่าคุณแม่เนี่ยชอบพี่ตู่นันทิดามากก็เลยเลือกเพลงนี้ให้ลูกเพราะว่าคุณแม่เห็นน้องเอ็มเต้นมาสองอาทิตย์แล้วค่ะก็อยากให้ลูกยืนสวยๆร้องเพลงช้าๆให้แฟนๆหรือว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูนะคะก็เลยเลือกเพลงนี้ให้เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีแล้วคุณแม่ก็เป็นเพลงที่คุณแม่ชอบแล้วในวันเสาร์นะคะน้องเอ็มขอให้น้องเอ็มตั้งใจร้องเพลงนี้นะคะซึ่งคุณแม่คิดว่าน้องเอ็มคงทำได้นะคะคุณแม่จะกับคุณพ่อจะนั่งเฝ้ารอดูนะคะแล้วก็ตั้งใจดูวันที่ลูกร้องเพลงนี้เพื่อให้สำหรับคุณแม่นะคะคุณแม่รักลูกนะคะ
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย
คุณแม่ให้มาร้องเพลงไม่ได้ให้มาร้องไห้
<laughs> ไม่ได้ยากใช่ไหม ยาก
ยากเหรอ แม่ได้แม่ได้แบบว่า สร้างเส้นทางที่ขรุขระให้ลูกขึ้นแล้วใช่ไหม
ที่ร้องไม่ใช่อะไรหรอกค่ะร้องเพราะว่าเพลงมันยาก
วีต่อไป ที่จะได้รับโจทย์ คือ วี
วี
สิบเอ็ด
สวัสดีจ้าน้องน้ำ แม่เลือกเพลงเทพีบ้านไทยให้หนูร้องนะ แม่เคยได้ยินหนูร้องแม่ว่าหนูน่าจะชอบเพลงนี้นะ แล้วก็หนูก็ชอบพี่กุ้งด้วยใช่ไหม คงจะร้องได้ดีนะ แม่ว่าหนูน่าจะทำได้ดีแล้วก็ร้องให้สนุก ให้เพื่อนๆมีความสุขให้คนที่ดูอยู่ทางบ้านเขามีความสุขด้วย นะร้องเพราะๆให้แม่ฟังด้วยนะลูกหนูตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนกับคุณครูให้ดีนะแล้วร้องออกมาให้ดีที่สุดเลยนะแม่รักหนูเป็นห่วงมากเลยลูก
คนจนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้ เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้า
เอาแม่ร้องอะไร
เมื่อไรจะไปขอ
ดิฉันขอบอกว่า ฝันของคุณแม่ที่จะให้คุณลูกเนี่ยได้เฉิดฉายบนเวทีเนี่ยอาจจะสร้างทุกข์ให้คุณลูกตลอดทั้งสัปดาห์
ทำไมอ่ะทำไมชอบร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ฟัง
ชอบแกล้งอะ
แกล้งแม่
โอ้คนจนจนแต่ยังได้ไม่ให้ น้องให้จะไปกินอะไรกันเลย
ร้องร้องเพลงจีบสาวให้คุณแม่ฟังเงี้ยเหรอ
โอ้ตายแล้ว โอ้
ขอเชิญคุณแม่น้องน้ำครับ น้องน้ำ วี สิบเอ็ด นะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
ชื่ออ้อนะครับไม่ให้ลูกชื่อน้ำได้ไง
ค่ะ
อ้อน้ำ <laughs> คุณแม่เลือกอะไรให้น้องน้ำร้องเพลง
ของกันไป เพลงเทพีบ้านไพรค่ะ
เทพีบ้านไพรนะครับคุณแม่คุณแม่รู้สึกว่าน้องน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ
ดูดูแมนแมนเนี่ย
ก็ประหลาดประหลาดนิดนึงค่ะ
คุณแม่อย่าว่าประหลาดเลยแต่ผมไม่ว่าไม่ไม่น่าประหลาดจริงๆแล้วเขาเป็นคนสวยมากแต่ดู
ค่ะ
ดูท่าทางเขาจะเฮี้ยวเฮี้ยวอยู่เขาเกเรไหมครับ
เขาจะ แอป ไม่เกเรเลยค่ะ
ไม่เกเรนะครับ
ค่ะ เขามีช่วงหนึ่งที่น่าน่าจะไปดูเพื่อนประกวดร้องเพลงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คงจะติดมา ตอนช่วงม
อืม
สี่อะค่ะ ร้องทุกวัน ร้องอยู่ท่อนเดียว
อืม
ร้องไปก็แกล้งแม่ไป
ตอนนี้จะได้ฟังทั้งเพลงละ นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณแม่น้องน้ำนะครับน้องคุณอ้อนะครับครับขอบคุณมากครับ มาฟังกันครับว่า น้องน้ำจะขึ้นมาโชว์บนเวทีด้วยเพลงลูกทุ่งนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างน้ำ วี สิบเอ็ด ครับ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้า
ด้อย
ลืมบ้านเรา
ยีนด้อย
เอาตกลงมุกกันเลยเหรอ
ทำไม หัวแม่ไหนยีนเด่นรู้เปล่า
ไหนดูดิ
ตก
ไหนดูดิ โอ้น้ำ
ไหนอะหัวแบน
ไม่เคยจับอ่ะ มันแบนมากเลยนะ
จะเสี
พี่อาจารย์
ยใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อ มีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้ กลับมาเถิดส ไว้ ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงมา มุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่ากลับมาเถอะการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมิให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่งไอ้หนุ่มเมืองกรุง
หมายมุ่งมาหลอก
แต่พี
พยายาม ทำไม่
บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยน
เป็นเพื่อนที่แย่
ฉันไม่ได้เป็นเพื่อน
ะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค่า
อย่าพี่เอไปล้างมาแล้วอย่าเสื้อเปื้อน ยัง ว่ายน้ำ
กลับมาเถอะการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
เอาไปก่อนว่ายน้ำ
คนจนจนแต่จริงใจมิให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไกล
อ่าฮะที่ช้อนบอก จ้ะตอนหลังจานตรงนั้นฮะ
ไม่ต้อง
แต่จำได้
อ้าวแล้วบอกไม่ได้บอก
นะเราเห็นอยู่
เจ้ากลับเมื่อไร
เราเห็น
จะไปขอแต่ง
เป็นไร เป็นไงนะเป็นไร
เชื่อผมไหม
กดอีกแล้ว
ไม่เชื่อ
ใครเป็นอะไร
พูดได้เหอะนิดเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก
จริงเลย
จิ้งเหลน
ไม่เป็นไฟ
บอกหนูหน่อยเหอะจริง มันงึงงัก
ทำไมอ่ะ นี่คือฆ่าฆ่ามาแล้วเหรอเฮ้ยไม่เอาอยากทำ แล้วปล่อยให้ไหม เปลี่ยนเป็นสี่ตู้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โดนผีหลอก
จริงเหรอ
เขาไม่ให้พูดหรอกแต่ผมพูดให้ฟังทุกคนเลย
ผีที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละ
ไปนอนนะไปนอนมันจะโดนโดน โดนผีอาม ฝันเป็นจริงแน่
ไม่เป็นไรนะ
ผมฝันว่าทีนี้แบบ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีหรอก
ผมไปยืน แล้วไม่มีใครออกผมไปยืนแล้วก็อีกสองคนด้วยไปยืนแล้วก็ไม่มีใครออก
ไม่เคยเห็นนะเป็นอย่างนี้
การซ้อมมันหนักหน่วงมุกไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
พักผ่อนน้อยเชื่อพี่ดิ
ในอยากไป ในอยากไปนวดนะ
โอ้ไม่เอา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 ไม่เป็นไรไปอยู่คนเดียวนะ เพลงเราไม่มีแดนเซอร์อะ
เราก็ไม่มีแดนเซอร์ เราควรจะมีแดนเซอร์ เธอมีแดนเซอร์ได้อย่างไรกัน
เราควรจะมีแดนเซอร์
เธอไม่ต้องมีแดนเซอร์
ทำไมเธอโมกำลังโมโหเธอโมโหฉัน
ฉันไม่ได้โมโห
เธอโมโหฉัน
พี่ตู่นันทิดาไม่เคยใช้แดนเซอร์
เธอโมโหฉัน
พี่ตู่นันทิดาไม่เคยใช้แดนเซอร์
เธอกำลังเปลี่ยนเรื่อง
ฉันพูดเรื่องจริง และดาเอ็นโดฟินก็ไม่มีแดนเซอร์
เธอพาดพิง
พี่กุ้งสุธิราชต้องใช้แดนเซอร์
เธอเธอพาดพิง
ฉันไม่ได้พาดพิง
เธอพาดพิงเธอพาดพิงบุคคลที่สาม
ฉันไม่ได้พาดพิงเธอกำลังหาเรื่องฉัน
ฉันกำลังหาเรื่องเธอ
เธอกำลังหาเรื่องฉัน เธอทำหน้ากวน
ฉันทำหน้ากวน
เธอหาเรื่องฉันเธอไม่พอใจ
ฉันหาเรื่องเธอ ฉันไม่พอใจ
เธอไม่พอใจเธอยังไม่พอใจเธอไม่พอใจมากๆ
ฉันไม่พอใจ ฉันยังไม่พอใจ ฉันไม่ได้ไป
เธอสงสัย
ฉันสงสัย
เธอ react ใหญ่
ฉัน react ใหญ่
พี่เป็นคลาส acting เหรอพี่ พี่เล่นกับหนูไหมคะ เธอกำลังทำผม
เธอ
<laughs> เธอยังไม่สนใจฉันอยู่
เธอกำลังเธอทำท่าอย่างนี้
เธอยังไม่สนใจอยู่อีก ลิปฉันติดฟัน
ลิปเธอติดฟัน
ลิปฉันติดฟัน
ลิปเธอติดฟัน
ตอนนี้ไม่มีลิปที่ฟันแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วลิปเธอเต็มฟันเลย
อาทิตย์ที่แล้วลิปฉันเต็มฟันเลยอาทิตย์นี้ฉันก็จะลิปเต็มฟันอีก
อืมถูกถูก ถูกอาทิตย์ทีนี้เธอก็จะลิปเต็มฟันอีก
เธอมีดอกไม้อยู่บนหัว
ฉันมีดอกไม้อยู่บนหัว
เธอมีดอกไม้อยู่บนหัว
ฉันมีดอกไม้อยู่บนหัว
มีดอกไม้อยู่บนหัวเธอ
ฉันมีดอกไม้บนหัว
เธอยังพูดซ้ำฉัน
ฮะ
เธอพูดซ้ำฉัน
เธอมีเขาอยู่บนหัว
เธอ react ฮะ
ฉัน react ฮะ
เธอ react ฮะ
ฉัน react ฮะ
เธอสงสัย
ฉันสงสัย
เธอประชด
ฉันประชด
เธอประชด
ฉันประชด
เธอประชด
ฉันไม่ได้ประชดแล้ว
เธอไม่ได้ประชดแล้วเธอไม่ได้ประชดแล้วเธอส่ายหัว
ฉันไม่ได้ประชดแล้ว ฉันไม่ได้ประชดแล้ว ฉันส่ายหัว
ขอบคุณค่ะ
คลาส acting เขาให้ฝึกค่ะ ห้ามพูดกับตัวเองนะต้องโฟกัสที่คู่เล่น
เธอปากซีด เธอปากซีด
ฉันปากซีด
เธอหาเรื่อง เธอหาเรื่องเธอสงสัย
เขาไม่ได้หาเรื่อง
เธอสงสัย เธออ้วน
โอ้โห ยายวงแตกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปดีกว่าอันนี้
ใครชนะ ใครชนะ
เธอผอมเธอหนักห้าสิบสี่
ทำทำ อ๋ออุ้ยอุ้ย อย่า ฉันจะปล่อยเธอทิ้งไว้
เธอรักฉัน
วี สิบสอง เอม ได้โจทย์เพลงจากคุณแม่คือเพลงวิมานดินของนันทิดาแก้วบัวสายทำไมถึงไม่เคยร้องเลยทั้งที่เป็นเพลงที่ฮิตฮิต
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่คุณแม่ชอบตั้งแต่เอ็มเด็กๆเลยค่ะตั้งแต่เอ็มเริ่มเริ่มเรียนร้องเพลงคุณแม่ก็จะขอเพลงนี้ตลอดแต่เอ็มจะเป็นเพลงเดียวที่เอ็มไม่ร้องให้คุณแม่เพราะเหมือน ด้วยความที่อาจจะสนิทกันมากเลยค่ะมันมันมีเส้นบางๆว่าแบบไม่กล้าร้องแล้วก็เป็นเพลงที่ยากสำหรับเอ็มด้วยเพราะเป็นแนวที่ไม่ถนัดก็เลยไม่เคยได้ร้องให้คุณแม่ฟังค่ะ
ทีนี้ ความที่เอมเนี่ยโดย character แล้วดูเป็นคนที่เข้มแข็งมากเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเห็นร้องไห้สักเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่นึกถึงคุณแม่แล้วเอมร้องไห้บ้าง
จะเป็นช่วงที่คุณแม่ ผ่าตัดหัวใจค่ะ คุณแม่ผ่าตัดหัวใจสองครั้ง ก็เป็นเวลาที่เราส่งคุณแม่เข้าห้องผ่าตัดอะค่ะแล้วมันใจไม่ดีอะค่ะว่ามันไม่รู้คือคุณหมอก็บอกไม่ได้รับประกันไม่ได้ว่าคุณแม่จะออกมาแล้วจะเป็นยังไง ก็เป็น วันที่เราแบบเอ็มก็ร้องไห้เสียใจเหมือนกันค่ะ ที่แบบเราทำอะไรไม่ได้ เราต้องนั่งรอในห้องหน้าห้องแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกถ้าเกิดเห็นคุณแม่เข้าไปเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าแต่คุณแม่ขอมาแล้วเนาะขอมาว่าอยากฟังเพลงวิมานดินก็อยากให้เอมร้องให้คุณแม่ฟังสักหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับแวววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน
อย่าเวอร์อย่าเวอร์ไปไปไปเลยไปเลย คุณแม่น้ำคะ
แม่แม่พี่เอ็มชอบเข่าใส่หนู
ผมตักให้แล้วครับผมเป็นเซียน
ใส่ช้อนกลาง
น่าเนี่ยลูกนัก
ชา
ของเยอะแยะเลยค่ะ
มวยอ่ะลูกนักมวย
ตักเละไปหมด
หนูมีให้ของเยอะแยะเลยค่ะ
ทั้งจานนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พี่เอ็มอ่ะชอบเข่าใส่หนูอะแล้วเข่าขึ้นเนี่ย
หนู หนูไม่กล้าปลุกเขาตอนเช้าค่ะ แต่หนูอยากปลุก แต่หนูไม่กล้าเพราะเขาบอกว่าเขาเกลียดให้ไม่ชอบให้คนปลุกเอาเหรอแต่หนูอยากให้
เออ เออไม่เมื่อเช้าอ่ะมีคนมาปลุกไม่มีใครกล้าปลุกทุกคนมา
ใช่ทุกคนเข้าไปไม่กล้าปลุก
แม่เอาช้อนกลาง
ไม่กล้าปลุก
น้ำเพราะว่าเดี๋ยวน้ำว่า
หนูวี
แล้ว
ช้อนกลางนะครับ
ทำไมหนูตื่นเองไม่เป็นเหรอต้องให้
ก็วันนี้เขาพักอ่ะวันอาทิตย์เขาพัก
น้ำช้า
โอ้ดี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  อ่าอ่าขอให้ลูกแม่เจริญเจริญนะลูกนะ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนเลยนะลูกนะ ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างนะลูก วันเอ้ยวัน รักรักรู้รัก
หน้าเหมือนกันเลย
ทำอะไรให้เนี่ยอุ้ยสีเขียว แม่จะต้องหา โอ้เห็นคุณเลยเหรอ รายการมาก โอเคนะลูกสู้ๆนะคะ อืม นะเออเข้มแข็งนะลูกทำอะไรตั้งใจทำนะคะ โอเค
ถ่ายรูป
ใกล้หน่อย
ถึงน้ำดวงใจของแม่ ตั้งแต่วันที่หนูเกิดมาชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนไป เป้าหมายชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดา กลายเป็นแม่ที่จะรักลูกคนนี้ให้มากที่สุด แม่คิดว่าลูกคือสิ่งวิเศษที่สุดที่แม่เคยได้ หนูบอกว่าอยากให้แม่สบายอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ไม่คิดว่าหนูจะทำมันได้เลยอยากทำให้แม่มีวันนั้น เมื่อวันนี้แม่รู้แล้วว่าหนูจะทำทุกอย่างได้เพื่อแม่ และแม่ก็จะทำทุกอย่างได้เพื่อหนูเช่นกัน
ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแม่ แม่คือคนที่รักลูกโดยไม่มีเหตุผล ความรักของแม่ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์ รักเพราะรัก รักที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข และที่สำคัญที่สุด คือเป็นรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ เวลานี้คงช่วยให้ลูกได้พัฒนาตัวเอง แก้ไขข้อบกพร่อง เรียนรู้สิ่งต่างๆจากคุณครูทุกๆท่าน ขอให้ลูกตั้งใจและทำดีที่สุดค่ะ
ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ใน วิมาน
นอนดีกว่า